สวัสดีครับหนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับ มื้อนี้ก็เห็นหน่อย เป็นหยังคือว่าใส่สุดลายทหารติ ก็ใส่อยู่ครับมื้อเช้านี่ครับ ตอนนี้ก็แต่งตัวกันดูดีจักหน่อยครับก็สูทเก่าตะกี้ล่ะแต่รีวิวปืนแก๊ปล่ะ มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าก็ว่าสิเข้าไปอำเภอเนาะครับเนาะ สิเข้าไปอำเภอนี่ล่ะสิเอาปืนบอกนี่ไป ขึ้นเป็นป.4ครับผม พอดีช่วงบางหนึงห่างก็แต่ผลแต่รีวิว แต่ปีใหม่ก็มันค่าโควิดโคหยังเพิ่นเนาะตัวนี้ก็เป็นใบตัดโอนครับเสียไปขึ้นเนี่ยไปขึ้นทะเบียน เนี่ยเป็นใบตัดโอนนี่แหละก็โอนมาจากอุบลว่า อิหยังเนี่ยเป็นซื้อหนุ่มบ้านป้านี่แหละโอนมาจากผู้ของปูนี่แหละมาโอนให้นะประมาณนี้สิละ ก็เป็นใบตัดโอนนั่นแหละ ครับตัวนี้ก็ใบตัดโอนปืนเนาะโอนเป็นผู้ลำเนามาเป็นอยู่นี่ เขาตัดแบบว่าเขาจำหน่าย อันปืนบอกนี่ออกจากอุบลแล้วมาอยู่อำนาจจังซี่นะ หนุ่มบ้านป้าก็สิไปอำเภอมื้อนี้ครับผม ก็แต่งตัวดูดีจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้ ดูดีกับสูทเก่าหั่นล่ะ ครับผมอันปืนนี่ก็สิ ขันออกก่อนครับ นี่แหละก็สิขันไผบ่เห็นก็เบิ่งคลิปแรกก็เบิ่งเด้อนี่ลายปืนปืนแก๊ปนี่ล่ะปืนปูปืน เพิ่นปืนมรดกเนาะ ที่เคยรีวิวไปก็ไผเคยเห็นก็ได้ก็ คลิปแรกครับไปย้อนเบิ่งคลิปแรกอันนี้ก็สิไปขึ้นทะเบียนมัน ให้มันแล้วมันทั่วนะ สิมาก็สิกลับออกมายิงนกคือเก่าน่ะพี่น้องมื้อเช้านี่ก็ไปอยู่ยิงนก บ่มีไผถ่ายคลิปให้บ่หมานดอกแต่ว่าหมู่บ้านนี่หมานอยู่ ครับผม นั่นล่ะครับได้มาก็แต่เพิ่นแต่ปีใหม่ก็เขาก็ตัดโอนมาเรียบร้อยแล้วนี่ใบตัดโอนนี่ก็เขาแต่สิเอาไปอำเภอเพิ่นยากนำโควิดเนาะ ทางอำเภอเพิ่นก็ได้ เขาแต่สิได้ไปนี่ล่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่วันที่16พอดีเขาเฮ็ดงานครับมื้อนี้ เพิ่นเฮ็ดงานเนาะ เฮ็ดงานมื้ออื่นเพิ่นก็สิหยุดครับมื้อนี้เป็นวันศุกร์หนุ่มบ้านป่าก็สิออกก่อน ครับผม เอาจังเบิ่งพี่น้องไผบ่เบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปแรกกันมีอยู่ หนุ่มบ้านป่าก็สิถอดไป สิได้ไปอำเภอนะ นี่ก็สิใส่ปืนลูกกรดเฮานี่ล่ะ กระเป๋าปืนลูกกรดนี่แหละไป อันนี้ครับเป็นเลขเนาะ เลขทางอุบลมันขูดมาเนาะ นี่แหละเป็นเลขมันขูดอันนี้มันทะเบียนนี่แหละที่เขาขูด เขาก็เอาไปอำเภอใส่ในถุงนี่แหละไปมัน นี่ครับตัวปืน เบิ่งใกล้ๆครับ หันไผวันเบิ่งก็ไปเบิ่งคลิปแรกครับรีวิวไว้โดนอยู่ อันนี้สิไปเอาขึ้นเนาะน็อตเก็บไว้นี่ก่อน เจ้าหน้าที่ละแค่ ครับหูดซิปก่อน ครับผมสิไปเฮ็ดมันแล้วก่อนไปทะเบียนขึ้นให้มันแล้วก่อนตัดโอนมาแต่อุบลแล้ว ครับ ไปพี่น้องนำมาพี่ สิไปนี่ล่ะพอดี คันนี่ก็พอดีรถพอดีเอื้อยเพิ่นมาแต่อัน กรุงเทพกรุงไทยเนาะครับก็พอดีได้ใส่รถเพิ่นก็สิขี่อีซิตี้เฮานี่ล่ะไป มาพี่แท้ เนี่ยมันสิขี่มาสีหมอคันนี่ล่ะไปพี่น้อง มันรถหนุ่มบ้านป่ารถเอื้อยเพิ่นพอดี เขาเจ้ามาตรงเทพกรุงไทยก็ถือโอกาสได้ยืมของเพิ่นไปใส่เนาะ นี่ล่ะ ไปครับพี่น้องจะไม่พอกันอยู่ในอำเภอบัดนี้ ครับผม ตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากำลังสิขี่รถออกจากบ้านหนุ่มบ้านป่าเนาะ อันนี้ก็จักมันจอดขวางทางอยู่ว่ามันถนนจะส่วนตัวเว้ย ครับตอนนี้หนุ่มบ้านป่ากำลังสิขี่รถออกไปนี่ล่ะออกจากบ้านหนุ่มบ้านป่าสิไปอำเภอเนาะ นี่ล่ะกำลังสิฮอดปากทางทางดำพี่น้อง จบเจือพอดีเอื่อยเข้ามาวันนี้ได้ขี่รถเข้าไป พี่น้องบ้านหนุ่มบ้านป่าก็ได้อยู่แถวนี่ล่ะ บ้านหนุ่มบ้านป่าก็ขี่ไปอำเภอประมาณ5 โลครับ จากบ้านหนุ่มบ้านป่าไปตัวเมืองเนาะตัวอำเภอ ครับผม ประมาณนี่ล่ะเบิ่งที่ละทำเลหนุ่มบ้านป่าก็ได้ นี่ก็เป็นห้วยครับ พุ่นละขึ้นไปฮอดหน้าเฮือน หลังบ้านหน้าตีนบ้านผมพุ่นละ สิละพี่น้องเอ้ยยามแลง บรรยากาศบ้านเฮาเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันที่16ผู้เพิ่นมาจากกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเริ่มเฮ็ดงานมื้อนี้เพิ่นก็จะเมื่อล่ะครับเบิ่งทรง16ล่ะ นี่อำเภอเสนางคณิคม6 โล 6 โลแม่หนุ่มบ้านป่าบ่ผิด ไปพี่น้องวัดย่ามไก่ฮอดอำเภอล่ะหนุ่มบ้านป่าสิถ่ายเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะขับรถ ครับผมตอนนี้ก็เฮาก็มาฮอดตัวเมืองแล้วเนาะครับ ตัวเมืองอำเภอเสนางคณิคมครับผม หนุ่มบ้านป่าก็โอ้ยลำบากถ่ายผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมื้อหันก็ใส่น้องใส่หยังอยู่เฮือนถ่ายให้ ก็ขี่มาสิก็ได้เอามือถือนี่แหละจับถ่ายคันสิไปยิงนกกะ คันเล็กน้อยก็บ่ไปนำมื้อหันก็เทศกาลเขาก็ค่ากินเหล้ากินเบียร์ก็สิเอาไปถ่ายให้เบิ่งก็ถ่ายลำบากพี่น้อง คันสิไปฆ่างุ้มงัวแต่ถ่ายวิดีโออยู่หั่นก็ บ่ได้ยิงนกพี่น้องมันพอกระเทินนะมันต้องไปสองคนนะเพราะว่าหนุ่มบ้านป่าก็บ่มีอุปกรณ์หยังมีแต่โทรศัพท์มือถือ iPhone 7 เครื่องเดียวพุ่นล่ะ <laughs> ถ่าย คู่มือมันก็ฮอด12 13เขาละบ่ ก็ลำบากอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับเขาเจ้าก็เฮาตะกลางเต็นท์กลางหยังเนาะยังมันเก็บ ครับผม ทางนั้นก็อำเภอเสนางเนาะ นี่ล่ะที่ว่าการพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มบ้านป่าเบิ่งรถกันเด้อ พาเข้าไป นี่นะครับ ไปในอำเภอครับผม อำเภอเสนางเนาะครับเนาะ รถก็หลายครับ มื้อนี้เฮ็ดงานมื้อแรกพี่น้อง เฮาก็หาหม่องจอดรถจอดเรือก่อน ดึกนี่เลยบ่ของผมนี่ นี่ล่ะเฮา เขาสิพักเที่ยงก่อนเด้ อันนี้ก็ 4 โมงครึ่งละ สิทันสิทันบ่ทันครับพี่น้อง อำเภอเสนางคณิคมนี่แหละ อำเภอบ้านหนุ่มบ้านป่าอยู่ เดี๋ยวครับ คือผู้ให้แต่ว่า ไปครับพี่น้อง หนุ่มบ้านป่าก็มาฮอดอำเภอแล้ว สิพาเข้าไปเบิ่งเนาะ ขั้นแรกเฮาก็เอาปืนเฮาก่อน สิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเทิง โอ้ย ลำบาก ลำบาก ถ่ายผู้เดียว เด็กน้อยเขาก็บ่มานำพี่น้องเอ้ย ครับ ตัวปืนเฮาก็ได้ นี่แหละ ตัวปืนเฮาขึ้นไป นี่ครับ ก็ต้อง โอ้ ลืมเอาแมส ลืมเอาแมส เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง ลืมเอาแมส เขาบ่ให้เข้าเลย เดี๋ยวพี่น้องแต่งตัวก่อน เทื่อพ้อผู้สาวเท่านั้น ไปครับ นี่แหละอำเภอหนุ่มบ้านป่า ปืนเฮา กับเอกสารไป กำลังสิย่างไปทางอำเภอครับผม ครับผม ตอนนี้ผมกับหนุ่มบ้านป่าก็ได้ออกมาจากอำเภอแล้วครับ พอดีขึ้นไปเฮ็ดก็พอดีพ้อน้องเขาเจ้าครับ ผมก็ไปขูดเลขขูดหยังให้นี่แหละครับ ตอนนี้ทั้งหันหนุ่มบ้านป่าก็ไปถ่ายเบิ่งเนาะ ได้ถ่ายแต่ภาพนิ่งนั่นล่ะ สิไปเว้าโปกๆอยู่หั้น <laughs> รีวิวอยู่หั้นก็บ่ได้ครับพี่น้อง นี่แหละครับ นี่แหละ ปืนเฮาก็ได้ มันก็ไปขูดเลขขูดหยังครับอยู่เทิง ส่ำคือจั่งเอาอันปืนมาขึ้นทะเบียน ป.4 ธรรมดานี่ครับ คือปืนกดปืนหยังนี่แหละ เพราะว่าใบตัดโอนมาแล้วนะ นี่ครับ อำเภอหนุ่มบ้านป่าก็ได้ ไปว่าก็สิพาพี่น้องออกเมือเท่านั้นแล้วครับ เฮ็ดหยังแล้วบ่ล่ะ ก็ขออภัยนำไปเด้อครับ อันภาพมันอาจสิสั่นสิหยังแหน่ เพราะว่าพวกหนุ่มบ้านป่าก็ถ่ายผู้เดียวเนาะ ถ่ายอยู่ในรถตอนก่อนจะขึ้นไปอำเภอนะครับผม ขอโทษขออภัยนำครับ เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดยาก ภาพก็ขึ้นเคลื่อนขึ้นหยัง นี่ครับ เพิ่นก็ไปขูดเลขให้อีกเทื่อนึง นี่ ขูดเลขทะเบียนนี่แหละ ขูด มื้อนี้ก็วันที่ 16 ขูดเอาเลขคือ ขูดแล้วขูดอีกครับพี่น้อง ไปครับ หนุ่มบ้านป่าพาออกเมือได้บัด ข้าวก็บ่ทันกินอยู่ มาแต่ยิงนกมื้อเช้านี่ก็ได้ ตอนนี้ก็ 5 โมงครึ่งพอดีครับ พาพี่น้องออกเมือนี่ล่ะ อำเภอเสนาง อำเภอหนุ่มบ้านป่าอยู่ไกล